คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้เราไปกันที่เรื่องของพลังงานกันบ้างดีกว่าค่ะ ช่วงนี้เรื่องของพลังงานทดแทนถือเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะคะ จึงทำให้บริษัท บี.กริม แอล เอ็น จี จับมือร่วมกันกับ พี ที ที แอล เอ็น จี และมีการลงนามทำสัญญาร่วมมือกันค่ะ เพื่อให้บริการสถานเก็บรักษาและแปรสภาพก๊าซธรรมชาติ เพื่อที่จะเป็นแหล่งพลังงานทดแทน ให้ประเทศของเรามีพลังงานใช้ในระยะยาวค่ะ ติดตามชมข่าวนี้พร้อมกันเลยค่ะ
บี.กริม แอล เอ็น จี ร่วมกับ พี ที ที แอล เอ็น จี จัดพิธีลงนามสัญญาการให้บริการสถานีเก็บรักษาและแปรสภาพก๊าซธรรมชาติ ด้าน บี.กริม แอล เอ็น จี สู่บริษัทเอกชนที่มีความสามารถพร้อมนำเข้า แอล เอ็น จี เป็นรายแรกของประเทศ ซึ่งนับเป็นก้าวสำคัญของการเปิดเสรีก๊าซธรรมชาติของประเทศไทย ที่จะทำให้ผู้จัดหาและค้าส่งก๊าซธรรมชาติเอกชนได้เข้ามาใช้บริการการเก็บรักษาและแปรสภาพก๊าซธรรมชาติ ซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานหลักที่มีบทบาทสำคัญค่ะ
พี ที แอล เอ็น จี เราก็ได้เซ็นลงนามในการจองใช้สถานีเทอร์มินอลที่หนึ่งที่มาบตาพุดกับบริษัทบี.กริมนะครับ Power จำกัด ห้าแสน ตันต่อปีนะครับเป็นระยะเวลา เจ็ด ปีนะครับซึ่งถือว่าเป็นสัญญาที่เราให้กับตลาด การแข่งขันเสรีครับ
แก๊สธรรมชาติเองนะครับต้องเรียนว่าเป็นสัดส่วนในการ ผลิตของไฟฟ้าหลักของประเทศเราประมาณร้อยละหกสิบ ส่วนของ บี.กริม Power เองนะครับก็เป็นส่วนที่สำคัญนะครับในส่วนของการที่เราจะ ใช้แก๊สธรรมชาตินะครับให้ให้เหมาะสมนะครับโดยที่เราก็จะสามารถที่จะนำเข้า แอล เอ็น จี มาเสริมนะครับในส่วนช่วงเวลาที่ณปัจจุบันเองก็เป็นช่วงที่เป็นรอยต่อนะครับของของ ของการผลิต ตัวแก๊สธรรมชาติในในพื้นที่อ่าวไทยเองนั้นเราก็พยายามที่จะหาโอกาสในการที่จะดู แอล เอ็น จี เข้ามาเสริมในระบบนะครับให้มีต้นทุนที่แข่งขันได้ซึ่งก็เป็นความโชคดีของทาง บี.กริม Power เองที่เราก็วางแผนเป็นอย่างดีในช่วงปีที่แล้วนะครับในการที่จะเจรจาแล้วก็สามารถที่จะล็อกราคาต้นทุนที่ที่ที่แข่งขันได้แล้วก็เอามาต่อยอดให้กับประเทศในด้านของต้นทุนของ แอล เอ็น จี นะครับในปีหน้าเป็นต้นไปนะครับซึ่งอันนี้ก็จะส่งผลไปสู่ ต้นทุนแล้วก็ค่าไฟที่ที่ที่ดีขึ้นนะครับในในในปีต่อๆไปครับ
โดยคาดว่าเรือขนส่ง แอล เอ็น จี เชิงพาณิชย์เที่ยวแรกจากสัญญาจัดหา แอล เอ็น จี ระยะยาว จะสามารถมาส่งมอบได้ภายในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อส่งเสริมการแข่งขันเสรีในกิจการก๊าซธรรมชาติระยะที่สอง ภายในประเทศอย่างแท้จริงค่ะ